ประเทศไทยรวมด้วยเชื้อชาติไทย เป็นประชา รัฐ ไทยของไทยทุกส่วน ถึงสิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองผู้
พวกแก วันนี้เราไม่ไปเข้าเรียนคาบสังคมของเฟิร์นนะ
ล่ะ
วันนี้ครูเฟิร์นมีกิจกรรมสนุกสนุกค่ะพวกเราทำกันนะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ไปเรียนกันไหม
ก็ได้
ไปเรียนกันเร็วๆขึ้นมา
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
พระบรมราโชบายด้านที่สองของในหลวงรัชกาลที่สิบการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม นักเรียนลองยกตัวอย่างการทำความดีที่นักเรียนเคยทำมา คนละหนึ่งอย่างสิจ๊ะ
หนูค่ะช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านค่ะ
หนูค่ะช่วยคุณครูถือของค่ะ
หนูค่ะเก็บเงินได้แล้วให้คุณครูประกาศตามหาเจ้าของค่ะ
หนูค่ะ ช่วยทำความสะอาดเวียนห้องค่ะ
กัญญาเป็นอะไรหรือเปล่าลูก
ไม่ได้เป็นค่ะ
ดีเธอเป็นอะไรน่ะทำไมเธอถึงไม่ลงไปกินข้าว
ใช่เราเห็นเธอเหมือนตั้งแต่เช้าแล้ว เราไม่มีเงินน่ะแม่เราก็ป่วย เราเราก็เรียนเราก็ต้องเรียนเราก็เลยต้องอดข้าว
อ่ะงั้นเราให้ข้าวก่อนนะแก
ขอบคุณ
อ๋อ นึกออกแล้วครูเตี๋ยเขามีสอนดนตรีด้วยนะ แล้วก็มีคนอ่ะมาจ้างพวกเราอ่ะมาแสดงที่งานได้เงินด้วยนะ
เออใช่เราก็ได้ข่าวมาเหมือนกัน
ใช่ใช่ได้เงินจริงๆนะแกจะได้มีรายได้พิเศษมาเรียน
ไปอย่างงั้นเราไปซ้อมดนตรีกันเถอะ
ไป
คุณครูตีค่ะมันมาสมัครเข้าชมรมดนตรีค่ะเพราะนั้นอยากมีรายได้เสริม
ได้สิเรามีงานอยู่พอดีเลย นี่คือค่าจ้างการแสดงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพวกแกคาบต่อไปเรียนวิชาอะไรหรอ
วิทยาศาสตร์ไง
อ๋อ
พวกแกไปช่วยป้าเวียนทำความสะอาดวัดกันไหมจะมีงานทอดกฐินวันอาทิตย์นี้นี่แหละ
จะไปทำไมร้อนก็ร้อนฝุ่นก็เยอะหรือเปล่าก็ไม่รู้
ทำเพื่อชุมชนของเราอ่ะไม่เห็นเป็นไรเลยนะเธอ
แกเคยได้ยินในหลวงทรงตรัสเรื่องการมีน้ำใจความสามัคคีและการเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมไหม
ใช่ใช่พวกเธอเคยเห็นโครงการจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ที่วิชาลูกเสือเขาทำกันหรือเปล่า
ทำเพื่อบ้านเมืองทำเพื่อชุมชนทำอะไรได้ก็ทำ
ใช่แล้วล่ะจ้ะเพื่อนของหนูพูดถูกต้องแล้ว เห็นไหมในโรงเรียนเราก็มีนะโครงการแกนนำเด็กทำที่มี พี่ๆเพื่อนๆเรานะคะพาน้องๆเนี่ยไปทำจิตสาธารณะไปทำบำเพ็ญประโยชน์ทั้งในโรงเรียนแล้วก็ทั้งในชุมชนนะคะ เหมือนมันก็เป็นจุดตั้งต้นของโครงการจิตอาสาพระราชทานของในหลวงรัชกาลที่สิบไง นะคะแล้วก็ การทำจิตอาสาเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ย ลำบากกายแต่เราจะได้รับความอิ่มเอมใจนะตามพระราชนิทานของพระองค์ที่ตั้งไว้ว่า เราทำความดีด้วยหัวใจไง
น่าสนใจดีนะพวกแก
งั้นพวกเราไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ
วันนี้เป็นการมอบเกียรติบัตรเพื่อแสดงความยินดีให้กับนักเรียนที่เรียนดีมีความประพฤติดีและมีจิตอาสา นักเรียนเหล่านี้เป็นผู้ที่มีความประพฤติที่ควรเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนทุกคนเป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือผู้อื่นทั้งคุณครูคนในครอบครัวและคนในชุมชน จึงขอมอบเกียรติบัตรนี้เพื่อเป็นประจักษ์พยานแห่งความดี